FC แฟนคลับ นี่นะคะผัดสตอผัดสตอน่ากินไหมเอ่ยผัดสตอ ผัดสตอผัดสตอ เอาเอาเอาผัดสตอ ผัดสตอ น่ากินไหมเอ่ยสตอใส่หมู กินข้าวกับลูกชายมาถึงก็มาผัดสตอผัดสตอ ผัดสตอร้อนร้อน กลับไปบ้านสวนอีกทีนะคะ ไปหาลูกบ้านสวนแป๊บก่อน นี่น่าจะ ผัดสตอร้อนๆกลิ่นฉุนหอมหอม หอมมากมากหอมมากมากผัดสตอสับสตอ น่ากินมากมาก เอาพริกไปทำกับข้าว บ้านสวน ทำกับข้าวบ้านลูก ใจหมดเลย ต้องตัดหญ้าต้องตัดอันนี้ ข้างนี้แน่นอน เพราะว่าเอ้าทำไมรถไฟยังไม่ได้มา ยังไม่ได้ติดไฟลงรถ ยังไม่ได้ติดไฟลงรถ มือตื้อๆยังไม่เสร็จยังไม่ได้เดินไฟ ยังไม่ได้เดินไฟ ยังไม่ได้เดินไฟ บาดเอ ยังไม่ได้เดินไฟ เอ็ม วี เอ็ม วี ยังไม่ได้เดินไฟ